สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อวันนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่มเติมคือเราจะพาเพื่อนๆมาเก็บกะเพรานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้เลาะไหนไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะไม่ได้ทำกับข้าวนะจ๊ะจะพาเพื่อนๆมาเก็บกะเพราขายนะจ๊ะเพื่อนๆนี่กะเพราที่อยู่ข้างบ้านเรานะจ๊ะแล้วพอดีมีแม่ค้ามารับนะจ๊ะ มารับกะเพราเขาจะมาเอาตอนพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะเราก็ตอนเย็นๆเราก็เลยพากันตัดกับคุณยายสองคนนะจ๊ะเพื่อนๆ กะเพราหน้าบ้านเรานะจ๊ะนี่ มาช่วยตัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผัดกะเพราส่งขายให้แม่ค้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจะมีเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะจ๊ะเพื่อนๆมีอะไรขายได้ก็ขาย มีที่ดินก็ปลูกนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมนะกะเพรางามๆนะเพื่อนๆนะพอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ หว่านผุ่นหว่านปุ๋ยมันนะจ๊ะเพื่อนๆขี้วัวขี้ควายนะจ๊ะช่วงนี้หน้าฝนนะจ๊ะกะเพราก็เลยงามขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะเขาสั่งสองโลนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ เราก็จะตัดให้เขาสองโลนะจ๊ะแล้วแต่นะจ๊ะถ้าเขาเอากิโลเราก็ตัดให้ได้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะใส่กระมังใส่ถังนะจ๊ะเพื่อนๆ เราตักใส่ถังแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆลากถังไปด้วย นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราตัดให้มันเต็มถังแล้วเราก็ไม่ได้ใส่น้ำนะจ๊ะเพื่อนๆให้เขาแช่น้ำไว้นะจ๊ะเขาจะได้ไม่เหี่ยวแล้วก็ไปตัดต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ตัดต่อไป จนกว่าจะได้สองโลนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้แม่ค้ามาสั่งสองโลนะจ๊ะ ตัดเต็มกระมังเต็มถังแล้วก็ไปเทใส่น้ำไว้นะจ๊ะให้เขาอยู่ในน้ำเขาจะได้เย็นๆนะจ๊ะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะจ๊ะ วิธีตัดนะจ๊ะเพื่อนๆตัดตรงข้อนะจ๊ะเพื่อนๆเวลาเราตัดตรงข้อปุ๊บแล้วเขาก็จะขึ้นยอดขึ้นมาอีกสองยอดสามยอดนะจ๊ะเพื่อนๆ ตัดตรงข้อเขานะจ๊ะ กะเพราเราปลูกแบบธรรมชาตินะจ๊ะเพื่อนๆไม่มีสารเคมีนะจ๊ะมีแต่ขี้วัวขี้ควายขี้หมูนะจ๊ะคุณยายซื้อมาใส่นะจ๊ะ ไม่มีสารเคมีนะจ๊ะกะเพราเราปลูกเองเอาไว้มันก็ไม่เน่านะจ๊ะถ้าเราไปซื้อในตลาดที่เขาขายๆกันส่วนมากเอามาวันสองวันใบมันก็จะเน่านะคะเพราะเขาเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยนะพี่น้องเนาะเขาอยากเผาขายนะเขาเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยเอามาไว้ถึงกับบดีนะจ๊ะมันก็เน่าของเฮาไม่มีฝุ่นบันบ่มีอันนั้นนะมีธรรมชาตินะจ๊ะเอาไว้ถึงๆมันก็บ่เน่าบ่เปื่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ มันไปตองสูงมันบ่มีบ่ไปตอง
ซ้ำหมดเลย ถ้าน้ำสิบ่รอดเท่านั้นแหละ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ได้ประมาณสองโลแล้วนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเราก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะจ๊ะน้ำนี่คือน้ำธรรมชาติเลยนะจ๊ะน้ำทำน้ำฝนด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ
น้ำมือ
กระถังนี่ อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะน้ำฝนนะจ๊ะแล้วก็ใส่นี่ค่ะใส่ตะกร้านะคะใส่ตะกร้ารองไว้ด้วยใบตองนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อให้ความชุ่มชื่นนะจ๊ะเอาไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะพรุ่งนี้แม่ค้าเขาจะมารับเอานะจ๊ะเพื่อนๆวางไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เอาใบตองมาปิดข้างหน้าไว้นี่แล้วก็วางไว้อย่างนี้จ้ะเพื่อนๆให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะไว้เจอคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ